เขาจัดออกมาได้ดีนะมีไข่กุ้งมีแซลมอนมีไข่ดองแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดมันเป็นน้ำจิ้มปั่นไงแบบมองข้นๆ
หลาย layer มาก
ดูครับ เนี่ยข้างในข้างล่างก็จะมีสาหร่าย กุ้งเขาตัวใหญ่นะครับดูดิ
ช้อนเลย
ดวบมากใครที่ชอบกินแซลมอนดองกุ้งดองนี่แบบจัดได้เลยน้ำจิ้มแบบรสจัดๆแซ่บๆนะ กุ้งนี่แบบหวาน หวานเจี๊ยบ ดูดิดดองเขามีอะไรกินนี่ครับอย่างที่บูป้ายข้างบนครับกุ้งดองซีอิ๊วแซลมอนซีอิ๊วยำแซลมอนซีดข้าวหน้ากุ้งดองแล้วก็ข้าวหน้าแซลมอนดองคืออยู่ที่จุฬา14ทำเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เตรียมของเตรียมทุกอย่างเองวัตถุดิบเลือกเองทำเอง ใครเป็นคนเริ่มคิดครับ
คนนี้เลยครับเริ่มจากชอบกินก่อน
จริงป่ะ ชอบทานก่อน
ถ้าเอาจริงๆสูตรน้ำจิ้มคือที่บ้านตั้งแต่อาม่าเคยเปิดร้านซีฟู้ดอาหาร
อ๋ออาม่าเคยเปิดซีฟู้ดก็เลยเอามาใช้ ดูครับอุ้ยความสวยงามแจ่มโบ๊ะอยู่นะเขาจัดออกมาได้ดีนะมีไข่กุ้งมีแซลมอนมีไข่ดองแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดมันเป็นน้ำจิ้มปั่นไงแบบมองข้นๆเอาไข่ผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เอาให้ทั่วๆก่อนนะ
หลาย layer มาก
ดูครับ เนี่ยข้างในข้างล่างก็จะมีสาหร่าย ทำรสชาติถึงอยู่นะทำมันเล่นไปเขาทำออกมาได้ดีเลยนะฮะอย่าอุดหนุนเขานะเพราะว่านี่เขาออกจากงานหลักแล้วตัวผู้ชายอ่ะเขามาทำเป็นอันนี้เป็นอาชีพแบบอาชีพหลักอาชีพเดียวเลยนะตั้งใจทำจริงๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าทำเหนื่อยมากเตรียมของเราต้องสนับสนุนนะครับคือเขาตั้งใจทำแล้วรสชาติเขาดีด้วยนะอยากให้แวะมาอันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะจุฬา14ใช่ไหม บรรทัดทอง เขาปานี้ไปลงมันก็ไปรวมที่ท้องแล้วไง หมดแล้ว อันนี้เป็นข้าวกุ้งดองครับผมเปลี่ยนจากแซลมอนเป็นกุ้งดองต้องบอกว่ามันเป็นอาหารที่เขาชอบกินก่อนแล้วเขาก็เอามาทำเป็นอาชีพก็ดีนะก็น่ารักดีนะฮะไปข้าวหน้ากุ้งดองน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาทำดีอยู่นะครับแต่ว่าเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดอะมาคลุกๆรวมกันทาอยู่บนตัวกุ้งนะฮะกุ้งเขาตัวใหญ่นะครับดูดิ
ช้อนเลย
ดวบมากใครที่ชอบกินแซลมอนดองกุ้งดองนี่แบบจัดได้เลยน้ำจิ้มแบบรสจัดๆแซ่บๆนะ ที่ผมต้องมากินตอนเย็นๆหัวค่ำเพราะว่าตอนดึกๆเนี่ยเขาจะคนเยอะ ดีมาก เขาค่อยๆทำเขาไม่รีบนะมันก็คือการปานี่ในการทำอาหารบางคนน่ะถ้าคิดว่ามีลูกค้าอยู่แล้วใส่มั่วๆก็ได้ป่ะเขาไม่ทำแบบนั้นนะครับเขามีความปานี่ในการทำอาหารแต่ว่าเขาใส่ใจในการทำอาหารแต่ของอร่อยแบบนี้นะครับผมอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับผมด้วยการกินเบฟิต้าเอสนะก่อนมื้ออาหารเบฟิต้าเอสนะครับซองสีแดงรสสตรอเบอรี่ผสมเม็ดเชียตัวนี้นะครับช่วยในการเผาผลาญได้บำรุงสมองด้วยนะครับกินก่อนมื้ออาหารประมาณสัก 15-20 นาทีนะดีแน่นอนและก่อนนอนครับตบด้วยเบฟิต้าเจลลี่อีก1ซองครับก่อนนอนนะตามด้วยน้ำสัก1แก้วนะรับรองครับสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยโอ้โหพรุ่งนี้เช้าโล่งสบายท้องแน่นอนแล้วก็อยากให้ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนอนพักผ่อนให้เพียงพอแค่นี้นะครับฝากเบฟิต้าด้วยแล้วกันนะครับสนใจนะก็ที่ LINE แอดเบฟิต้าหรือแฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์นะครับนี่ปกติผมไม่กินผักนะแต่พอดีน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะได้ไงดีเลย พอใส่ใบสะระแหน่ไปมันหอมอ่ะ ของเขาสดดีครับเขาทำรสชาติรวมๆออกมาได้โอเคเลยนะ ชอบอย่างคือพ่อค้าแม่ค้าที่นี่คือเขาแบบเหมือนมีความพยายาม ท็อป research เสร็จยังวะ เสร็จยัง โอเครออะไร <laughs> ดูดิดองครับแซลมอนดองซีอิ๊วครับผมแซลมอนดองซีอิ๊วอันนี้มาแบบเป็นชิ้นแบบลายแบบนี่ โอ้ยแซ่บว่ะ โอ้ยแซ่บหลาย ตายตายตายอร่อยมากนี่แต่ของเขาใช้ของแบบสดนะต้องตื่นไปเตรียมของแต่กี่โมงครับสั่งของซื้อของอะไรเงี้ยเลิกจากนี่เสร็จเก็บกี่โมงครับ เที่ยงคืนเสร็จไปจ่ายตลาดก่อนเลย นอนกี่โมงอ่ะ โอ้วัยรุ่นมีความพยายามแบบนี้บอกเลยว่าแบบน่าสนับสนุนนะแวะมานะรสชาติดี น้ำจิ้มโอ้โหเหมือนคนเตะปากเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหเผ็ดอันนี้เรียบร้อยยัง อ้าว ตอนนี้ให้ดูแล้วเวลาตอนผมกินอ่ะหลังกล้องก็ โอ้ย โอ้ย <laughs> เดี๋ยวสั่งสิเดี๋ยวสั่ง ทีมอยากกินอะไรเดี๋ยวให้เขาทำเลยเดี๋ยวเขาต้องเตรียมทีละจานเอาอะไรเอาอะไรเตรียมแซลมอนดองจูแซลมอนดองไอ้บอสอะ แซลมอนดองพี่ปู สี่ไอ้บุ๋ม
กุ้ง
อ่ะไอ้ท็อป
กุ้งกับมอน
เอาไหนเอาเนื้ออย่าเลือกเยอะดิ
เฮียมีสองอันเนี่ยสัตว์
เดี๋ยวมึงจะหมดสิทธิ์นะ
โกผมไว้ก่อนโกไว้ก่อนโกไว้ก่อน
สี่แซลมอนดองข้าวครับแล้วก็ กุ้งหนึ่งครับ ครับผม เอาแบบพี่ใช่ไหมล่ะที่มีไข่ดองใช่ป่ะ ของสดมากนะ กุ้งนี่แบบหวาน หวานจี๊บ ความสดของกุ้งเขาเวลากินเข้าไปแล้วมันหวานเจี๊ยบเลยนะมันกินแล้วมันอร่อยครับมันรู้สึกดีนะฮะอยากกินรวมสักเปล่าๆไม่มีข้าวอ่ะสักที่หนึ่งทางร้านเป็นคนแบบค่อยๆทำประดิษฐ์ประดอยดีดีนะเป็นสิ่งที่ดีขอแบบมักง่ายผมสักจานหนึ่ง <laughs> จริงเปล่าครับเอาผมกินนะเรามาเล่นไป เขามาไม่ได้ช้าเนี่ยแป๊บเดียวตะกี้เราสั่งแซลมอนมาสี่ป่ะเนี่ยในของทีมงานป่ะอ่ะเดี๋ยวยกให้เดี๋ยวยกให้อยู่นี่ เดี๋ยวยกให้ครับรออยู่นี่ครับ นี่ของทีมงานนะครับ นี่ครับดูดิดองของทีมงานครับไอของทีมงานครับผม อันนี้ของทีมงานนะครับ เห็นไหมครับ
ย้ำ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 
เปล่าเรียกสติตัวเองของทีมงานนะครับอย่าแตะ ท่องไว้ท่องไว้ของทีมงานนะครับของทีมงานนะครับอ้าว อินเสิร์ตยัง <laughs> ของทีมงานนะครับนี่ครับนี่ของทีมงานนะครับดูดิดดองครับผม
พี่เขาอิ่มแล้วเขาไม่กินแล้ว
เฮ้ยมึงคิดไปเอง <laughs> เฮ้ยอย่าคิดไปเองดิอย่ามโนดิเราอะนี่ไข่ดองครับลืมได้ไงไม่รู้นี่คือของจริงของแท้อันนี้ของบุ๋มครับผมอันนี้ของบุ๋มนะ ของบุ๋มนะฮะ อ่ะนี่ของจูนนะนี่ของจูนนะเราราดหมดเลยนะครับผม โอ้โห เชิญครับจูน เจาะเองไข่แดงดูดิแล้วมันมีความรู้สึกยังไงบอกพี่นิดนึง
จริงๆอ่ะผมเป็นคนไม่กินของดอง
เอาดีๆทำไมถึงไม่กิน
ไม่เป็นคนไม่กินพวกอะไรของดองมาตั้งแต่แรกแล้ว
เป็นคนไม่กินเลย
ใช่แซลมอนก็ไม่กินแต่อยู่กับพี่พี่กินทุกเทปผมรู้สึกแบบ
มันน่ากินไหมเออหรือไม่
ใช่มันน่ากิน
อีกแล้วอ่ะ
ก็เลยแบบ
ก็คือมันเปรี้ยวปากเหรอหรือว่าไง
ใช่เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
อ๋อเหรอ ปกติจูนเป็นคนไม่ชอบกินของดองแต่พอมาอยู่กับเราตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้เปลี่ยนไปทุกอย่างเปลี่ยนไปครับจากผอมๆก็เริ่มมาอ้วน แล้วอันนี้อ้วนขึ้นนะอ้วนขึ้นเยอะนะนี่หลายโลนะจูนอ้วนขึ้นกี่โล
ตอนเข้ามากับพี่อ่ะ51ตอนนี้75
จริงเหรอ
51 มาแรก
เฮียแล้ว
51เข้ามาแรก
4 โล
51
ไอ้บ้าอยู่กับเรานานแค่ไหนแล้ว
ปี
ปีกว่าแล้ว
กว่าละ เอาเรื่องนะ
ขึ้น 25 โลคิดเอาเองแล้วครับผมคิดเอาเองนะอันนี้คือ
เอาเรื่องนะ
<laughs> ไม่ได้มีการ <laughs> ลองดูมันเป็นยังไงมันเป็นไง
เหมือนแบบเป็นแบบสวนสนุกในปาก มันซ่ามันแบบว่ามันมีทุกรสมันมีความหวานความนุ่มความแบบว่าลื่นๆแล้วก็จะมีความหวานของพวกไผ่หวานอะไรเงี้ย
เมยมันเปรี้ยวปากแล้วมันรสชาติมันจะ
แบบมันสนุกในปากอ่ะ
ก็คือมันอร่อยแหละมันอร่อยแหละ ใช่กับปุ๊บอ่ะนี่ของพี่ปูให้พี่ปูก่อนพี่ปูลองหน่อยพี่ ไม่พี่ได้กินกับข้าวกินอะไรแบบ
อืม
<laughs> มันเรารู้สึกไงพี่
เริ่มอร่อยเริ่มอร่อย
คำที่สองเริ่มอร่อย
ครับผมเริ่มอร่อยแล้ว
คำที่สามพี่คำที่สาม <laughs>
อร่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อร่อยอร่อย
มันเพลินนะพี่นะ
เพลินเลยอ่ะ
ผมไม่เชื่อพี่
อือหือ
อันนี้คือรวมครับผมคืออันนี้เป็นแซลมอนดองกับกุ้งผสมกันนะครับผมคือกินเปล่าๆมันก็เพลินแล้วที่จริงอ่ะเอาสาหร่ายเขาก็มีขายแบบแยกแบบนั้นเนี่ยแล้วก็เอามาห่อข้าวได้แต่ผมอยากกินเปล่าๆนะ ดูดิ เดี๋ยวกุ้งเอาเก็บไว้ทีมงานเขาทีมงานสั่งแซลมอนหมดนี้นะ นี่ครับ ดีอ่ะ ถ้าใครอยากจะมาครับจุฬาซอย14ครับดูดิดดองครับผมคือกุ้งดองซีอิ๊วแซลมอนดองซีอิ๊วยำแซลมอนซีดข้าวหน้ากุ้งดองข้าวหน้าแซลมอนดองนะถ้าใครอยากจะแวะมาเนี่ยร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ 5:30 นจนกว่าของจะหมดก็จะขายไปเรื่อยๆจนกว่าของจะหมดจุฬาซอย14ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยฝากบอกต่อด้วยนะครับดูดิดดองครับไม่ธรรมดารสชาติใช้ได้เลยเยี่ยมเลยนะครับไปก่อนครับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ